บอกยุคนี้นะ ยุคนี้ที่ผมเห็นอ่าในในสื่อโซเชียลเขาบอกยุคนี้เป็นยุคที่ฆราวาสสอนธรรมพระสงฆ์ ยุคที่ดาราเข้าไปเป็นคนคุก ยุคที่คนคุกออกมาเป็นดารา
อืม
เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกเราตอนนี้มัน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 คืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ปรากฏการณ์ไอ้หยา
มัน
ไม่ใช่เอลียาไอ้หยา
เรา เรามาสู่ยุคนี้ได้ยังไง
ไม่
เออ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องดื่มกระสู้ดื่มแล้วสดชื่นสนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ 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 สี่ สอง สอง ขอขอบคุณบริษัท พี พี Cargo and Shipping International Group ที่สนับสนุนรายการ และอย่าลืมสบู่โชว์สกินแคร์คอนเฟก แอล เอ ของ แอล โอ รถใครสนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หก เจ็ด สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official ครับกับรายการฟังเพลินๆกับพี่เอิญวัดใหญ่วันนี้เนี่ย อี พี สอง ก็ยังนั่งอยู่กับพี่วาทิต ที่นี่ที่ชลบุรี
ครับ
บ้านพี่สวนพี่ เหมือนอยู่ในป่าเลย
ไม่เหมือนนะครับใช่ครับอยู่ในป่า ถ้าหลังบอกว่าที่นี่ในเมืองก็ <laughs> ตามนั้นเนี่ย
เพราะกว่าจะขับกันมาได้นะ
แล้วตอนผมอยากรู้ตอนตำรวจเขาเข้ามาจับเนี่ยเขาเขาเข้ามาได้ยังไงเขา
อืม
เขาเข้ามาได้ยังไงมันขับรถมาพี่
มันลุยเข้ามาได้กว่าผมจะเข้ามากันได้เนี่ยมันทุลักทุเลขนาดไหนเนี่ยมัน
อืม มันมีเฉลยในตอนจบอยู่ตอนที่ผมโดนล็อกล็อกกุญแจมือแล้วนะโดนล็อกกุญแจมือแล้วเขาก็จะมาซุ่มอยู่ตามป่าคอยเนี่ยก่อนก่อนที่จะลงก่อนที่หมายจับจะมาถึงผมเนี่ยก็ซุ่มอยู่ตามนู้นตามทิวเขาตรงตรงนั้นน่ะเขาซุ่มอยู่เวลาผมขับรถออกไปไหนเขาก็จะ
อ๋อต้องมาซุ่ม
อ่า อ่าวอให้อ่า ให้พวกเขาเนี่ยตาม
อืม
ก่อนหน้าสามวัน
เหมือนตามตีใหญ่เลยอ่ะเขา
ใช่ เหมือนที่เขาไปเฝ้าพวกดารงดาราพวกทนงทนายที่เขาจับพวกเซเลบทั้งหลายเนี่ยแหละเขาก็ไปเฝ้าอย่างนี้แหละครับรถตามเป็นเรื่องปกติ
อุ้ยถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยเอาซะหน่อยเลยอย่างอย่างอย่างเช่นยกทนายเนี่ย ในความรู้สึกของพี่คำว่าทนายเนี่ยมันเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงแบบว่าหมายถึงว่าทนายเนี่ยควรจะช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์
ทนายฝั่งไหนทนายฝั่งไหนฝั่งโจรหรือฝั่งผู้ดี
เออ
อ๋อ มีสองฝั่ง
เอาสิ
มีสองฝั่ง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันญาติทนายความเขาต้องช่วยใครแต่ว่าถ้าเราเป็นทนายประชาชนก็ต้องช่วยประชาชนช่วยฝั่งคนดีไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ใช่เป็นว่าฝ่ายฝ่าย
อืม คือโดยหลักเนี่ยทนายเนี่ยในความเข้าใจเนี่ยคือ เราจะต้องไปช่วยผู้บริสุทธิ์ที่ถูกกล่าวหาถูกใส่ร้าย ช่วยเขาเนี่ยกลับมาได้ แต่ในความเป็นจริงมันจะกลับกลายเป็นทนายที่เข้าไปช่วยคนผิดให้กลับมาถูกอย่างนั้นหรือ
ใช่
เออ
มันก็ตลกดีอ่ะ ที่จะเจอเรื่องแบบนี้จะไม่ให้ฮาเราจะไปไหนอ่ะมันก็ต้องฮาไว้
เออ
เออใช่เบอร์มันก็หา
ก่อนเนี่ยเราจะไปด่าเขาก็ไม่ได้
ใช่ใช่
เออ
เดี๋ยวเขาฟ้องเอาเดี๋ยวก็สะง่องอีก
อ่ะงั้นเข้าประเด็นนี้ ในช่วง สามสี่ ปีเนี่ยผมมาถือว่าผมเป็นวิทยากรนะเดินเข้าออกเรือนจำค่อนข้างมากผมเนี่ยเป็นวิทยากรเข้าเรือนจำมาประมาณสิบสองปีแล้วผมก็เคยในสมัยก่อนเห็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือศิลปินดาราที่มีชื่อเสียงเนี่ยอยู่ในคุกในยุคก่อนๆเนี่ยมันก็สบายในรูปแบบของมันแต่ปัจจุบัน สามสี่ ปีนี้มันแปลกมากเลยนะที่มีศิลปินดาราเนี่ยกระทำความผิดแล้วก็เข้าไปนอนพักผ่อนในที่ที่เราเคยนอนกันเนี่ย มีความคิดเห็นยังไง
คือคือคือผมว่ามันมันก็ทำกันมานานแล้วแหละแต่เดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลและกล้องมันเยอะ แค่นั้นเองเราเราก็เลยเราเราก็เลยได้รู้ได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อืม อืม
ได้ได้เห็นอะไรที่มัน มันน่าตลกมากยิ่งขึ้น
อืม
แต่ผมว่ามันก็ทำกันมานานแล้วแหละเราก็รู้รู้กันอยู่
อืม
ใครมันจะไป โอ้โห จะไปแข็งอยู่ได้ไงวะใช่ไหม เงินเยอะขนาดนั้น
เออเออ
เขาสิบล้านยี่สิบล้าน
อืม ใช่เราคุยหลักร้อยก็คุยหลักล้านอย่างเงี้ย
อืม
อืมขนาดเราเห็นแค่เงินสองสามแสนค่ายาเท่านั้นเท่านี้เรายังตาโตเรายังเรายังเคยพลาดแต่ผมว่าเขาก็คนเราก็คนเหมือนกันเนี่ยนะจะมีความรู้หรือไม่มีความรู้ผมว่าถ้าเลวปุ๊บไอ้พวกที่มีความรู้จังหนักกว่าเยอะ
เออ เออ
จริงรอดจังหนักกว่าเยอะไอ้พวกเราอะขายเม็ดห้าเม็ดได้กำไรเม็ดยี่สิบบาทห้าบาทอู้ด่าเลวว่าด่ากันขมเลยและไอ้พวกเรานี่ก็แปลกนะ ได้ยินคำว่าลูกผู้ชายปั๊บอ๋อครับของผมเองครับว่างั้นเออเออแต่ไอ้พวกนี้มันมีความรู้แล้วมันแถมันแถเก่งพวกเนี้ยเออเขามีช่องไป
แต่ใช่ใช่ใช่แท้
ใช่เวลาตำรวจจับเราเอ้ย
เขารู้
ยอมรับมาลูกผู้ชายป่ะโอ้ของผมเองครับเออ
เออนั่นแหละเราเป็นอย่างนั้นแหละเออ
โอ้เสร็จเพราะตรงนี้
ใช่
เขาบอกยุคนี้นะ ยุคนี้ที่ผมเห็นอ่าในในสื่อโซเชียลเขาบอกยุคนี้เป็นยุคที่ฆราวาสสอนธรรมพระสงฆ์ ยุคที่ดาราเข้าไปเป็นคนคุกยุคที่คนคุกออกมาเป็นดาราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกเราตอนนี้มัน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 คืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ปรากฏการณ์ไอ้หยา
มัน
ไม่ใช่เอลียาไอ้หยา
เรา เรามาสู่ยุคนี้ได้ยังไงเออ
ไม่ คือคือผมว่ามันก็น่าจะเป็นนานแล้วแหละแต่ว่า อย่างที่ว่าแหละสมัยนี้มัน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 โซเชียลมันแรงกล้องมันเยอะแค่นั้นเราก็ได้รู้ได้เห็นหลักฐานอะไร
ไอเราอ่ะคนที่เคยกระทำผิดมามากๆเนี่ยกับ สะพรึงกลัว
ใช่
กับสื่อโซเชียลกับอะไรพวกนี้เราจึงไม่กล้าทำผิดทำอะไรอีกเพราะเรากลัวพวกนี้แต่แต่คนที่เขาเคยอาจจะเคยกระทำผิดมามากแล้วเขา
ใช่
เขาทำจนเคยตัวหรือเปล่าแล้วจนมาถึงยุคเนี้ยยุคที่สื่อโซเชียลอะไรมันมันมันแคบลงแคบลงคนมันเห็นอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ย
อืมคือคือบางบางบางครั้งที่เราเห็นข่าวเราก็อยากจะถามมันเหมือนกันนะว่าโอ้โหมึงมีความรู้แล้วมึงรวยขนาดเนี้ยมึงจะเอาไปทำไมวะอย่างเงี้ยเออ
ความโลภนะน่าจะเป็นความโลภไม่ไม่รู้จักพอหิวอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จักพอ
เออ บรรยากาศมันพาไปบ้างอย่างเงี้ยนะ
อืม
สนุกอยู่กับเพื่อนแล้วหลอกเขาแล้วคุยกันกิ๊กกักกิ๊กกักเหมือนพวกเราเงี้ยเหรอเหมือนตอนนั้นน่ะนะ นะคงจะเหมือนกันแหละนะ
ของเราขายได้ ขายได้นิดหน่อยก็หัวเราะกิ๊กกักมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออขี่เหลี่ยมเขาได้หน่อยก็หัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เออแล้วสภาพพวกมันมันมีความรู้ขนาดนี้มัน เนอะ
ใช่ใช่ ผมเคยอยู่ในยุคที่แบบว่ายุคที่เอ่อ ขายยาค้ายาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผู้ทรยศชาติเลยทีเดียวเชียวผมเคยอยู่ในยุคนั้นนะ
อืม
ผมเหมือนเป็นเป็นอะไรสักอย่างในในประเทศชาติอะเป็นอะไรที่มันเป็นเศษสวะที่เขาไม่เอาผมเคยอยู่ในยุคแบบนั้นมาแล้ว
อืม
ขายยา ห้าเม็ดสิบเม็ด หลักสิบหลักร้อยเม็ดเนี่ยเขาบอกทรยศชาติกันเลยทีเดียวเชียวนะสมัยนั้น
ใช่ขยะสังคมอะไรก็ว่าไปเนาะโดนด่าสารพัด
ใช่อืม
<laughs> เป็นไงอ่ะแล้วพวกมึงอ่ะ เป็นไงอ่ะ ดีไหมอ่ะ
มันกลับตาลปัตรนะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือต้องให้คนเนี่ยดูแล้วก็คิดพิจารณาเองใช่ไหม
เออ
ใช่
เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมันต้องดูให้ลึกกว่านี้อย่าเพิ่งมองแค่ชื่อเสียงเขาขับรถหรูเขามีเงินที่ติดทางสังคมอะไรเงี้ยตอนเนี้ยคือสิ่งทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะเป็นบทเรียนให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าวิเคราะห์ให้มากขึ้น
อ่าวิเคราะห์อ่าใช่
พิจารณาให้มันมากขึ้นไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าก็คิดว่าลงนิดลงหน่อยจะได้เงินได้ทองเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วก็เกิดความเสียหายที่น่าสงสารคือผู้เสียหายอ่านะประมาณนี้
อืม อันนี้มาจากสุจริตใช่ไหมอันนี้สุจริตใช่ไหม
อุ้ยใส่อุ้ยเส้นกี่บาทเนี่ย
สุจริตใช่ไหมเนี่ย มันใส่
จะถามทำไมเดี๋ยวเขาก็รู้ว่าปลอมมาโถเอ้ย
<laughs>
อุตส่าห์นั่งแอคเดี๋ยวกูปิดกระดุมหน่อยดีกว่าเนี่ยเนี่ยแล้วหลังจากนี้เขาก็จะดูแต่สร้อยกูแล้ว อะไรของเอิญวะ
ไม่ ไม่ดูมันมันมันล่อตาล่อใจไงมันเนี่ยมันมันแปลกตามันมันสุจริตใช่ไหม
เออมัน
เขาเอาไว้ดึงดูด
อ๋อ
สร้อยไว้ดึงดูดสายตา แต่ว่าปากเอาไว้ดึงดูดตรีน
อ่ะ อยู่ในคุกเนี่ย ทุกคุกเนี่ยมันมีหมด ประมาณเหมือนกับที่พี่ชอบแซวพี่เอิญน่ะเจ๊เพนเจ๊พรหรือว่ากระเทยสาวประเภทสองเนี่ย มีไหม แฟนน่ะ
ไม่ ไม่มี
และเคยเจอแบบนี้ไหม
เคยเคยเจอเคยเคยเจอ
เออเขาเป็นยังไงเขาอยู่ยังไงอะไรยังไง
เขา ก็เห็นว่ามันสบายทุกคนนะ
อืม
อืม
คือคือแต่แต่แต่ไม่ได้สบายเหมือนข้างนอกนะ <laughs> สบายแบบแบบคุกๆนั่นแหละ
อ๋อเท่า
เออ
เออสบายแบบคุกๆใช่คือเออมันมันมันหายากข้างคือข้างในถ้าอะไรน้อยอันนั้นจะมีราคา
ที่คุกจะสบายได้อะ อ่าใช่ใช่
เออ เออ
<laughs> ประมาณนั้น
ยกตัวอย่างเช่น
เอ่อ
ยกตัวอย่างเช่น
ยก <laughs> อะไรต้องถามถาม
นอกจากสาวประเภทสองแล้วมันมีอย่างอื่นอีกไหมที่ว่าอะไรที่มันมีน้อยแล้วมันจะมีราคา
เอ่อแค่แค่แค่รูป รูปโป๊แค่อันเดียวเนี่ย ข้างนอกเขาคือเขาถ่าย ขายชุดชั้นในแต่ข้างในปุ๊บ ให้เช่าได้อ้าว
อ๋อ
เออมันก็เป็นมันเป็นเรื่อง
อ๋อเป็นเป็น
คือทำ
ที่กลับ
มีมูล
มาหากินทำธุรกิจได้เลย
ตาลปัตร
เป็นมูลค่าขึ้นมาได้
เออเป็นมูลค่าขึ้น
อืม
อ๋อเป็นมูลค่า
เลยมันเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกัน
อืม
กระดาษไม่กี่แผ่นเนี่ยเป็นมีมูลค่า
อืม
อืม
ผมเคยเห็นตอนขาดขาดใช้สบู่กล่องสบู่ลักอะ
อ๋อ
เออ
พี่ พี่พรีเซนเตอร์ที่อยู่
มี
เออ มันมีจริงๆนะมันเป็นมันเป็นเรื่องแบบนี้จริงๆบางคนไม่เข้าใจนะเออ
เคยเห็นคนอื่นหรือทำเองก็ไม่รู้
เป็นคนชอบสังเกตสังเกาไง
โอเค
ผมก็เห็นผมก็จำจำมาพูดอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วตอนอยู่ข้างในเนี่ยแบบเคยแบบบัมบูเบอร์อะไรไหมเลยเห็นใครเขาบูกันไหม
ไม่
โอ้ยในคุกส่วนใหญ่ไม่สังเกตคนเขาเล่าในคุกออกมาจะบูทุกคนเลย
เคย
อืมส่วนมากเขาจะบู๊นะส่วนมากจะต้องบู๊นะ
ไม่เห็นเหรอ เขาจะบูนะเฮ้ยเขาจะต้องแบบเฮ้ยปะปะเจ้าเฮ้ยปะเจ้าอันนี้
คือ คือคือ คือคือเราไม่ไม่ไม่คือผมไม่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 อยากพูดเรื่องแบบนี้ผม พูดตรงๆนะ แอล แอล ไม่ไม่ไม่ต้องไม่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 ต้องมาอะไรผมนะผมผมกลัวเหมือนแอลอะ
อืม
กลัวไปออกไปข้างนอกแล้วจะมีคนบอกเอ้ยแรงจริงเปล่าวะอย่างเงี้ยเพราะฟังเพราะฟังจากที่เราพูดมาอย่างเงี้ย เออ
โอ้โหคนที่จะมาเช็คเราอีก
เออมึง
พอเราไปแสดงบทบู๊คนก็มาเช็คเราอีก
ใช่ไอ้ที่เราพูดเราพูดให้ให้มันฟังว่าอย่างนี้มันไม่ดีแต่ ไอ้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 เชี่ยนี่มาอย่างดันหามาเช็คกูว่าแรงจริงไหม
แล้ว
ฟังว่ากูเป็นอวดแรงอวดเอ่ออวดเบ่งอวดเอ่ออวดว่ามวยดีไปอย่างนั้นน่ะเออเนี่ยมันมันมีคนประเภทนี้อยู่แล้วก็ไม่อยากไปปะทะกับมัน
เอออ่าประมาณนี้
จริงๆแล้ว
รู้แล้วรู้เรื่อง
ปวดหัวเลยอย่างเงี้ย
แต่ความเป็นจริงคุกมันต้องมีเนี่ยนะมีการปะทะมีอะไรแต่เพียงว่าเรา
เออมันมีกัน
มันมันมีใช่มันมี
ไม่อยากนำเสนอ
อืม
มันมี
เนี่ยมันมีข่าวหนึ่งเนี่ยนักข่าวก็มาสัมภาษณ์ผมมันเป็นข่าวกระแสอยู่ตอนเนี้ย ที่มีภาพหลุดออกมาว่าเรือนจำพิเศษมีนบุรีเนี่ยมีการยกพวกทะเลาะวิวาทกันจนภาพหลุดออกมาใช่ไหมแล้วก็เป็นคดีความมีคนเสียชีวิตเนี่ยคือเรื่องแบบเนี้ยมันมีทุกที่ไหม
อืมตอนที่ผมอยู่มันมี
อืมส่วนใหญ่มันจะทะเลาะกันจากปัญหาอะไรอ่ะ
ตอน
ของพี่อ่ะ
เออเออ คือคือปัญหาที่แท้จริงเนี่ยผมไม่รู้ว่าว่ามันคือปัญหาอะไรแต่จากที่เรามองเหมือนกับคนนอกมองเข้าไปผมว่าแย่งกันใหญ่แย่งกันสบาย
อืม
คือ คือคือคือความมีอิทธิพลมันมันมัน มันมันโหยมันมันหอมหวานความมีอิทธิพลมันหอมหวานสำหรับ
อืม
สำหรับ สำหรับเอ่อในในเมืองคนบาป
อืม
อืมอืม
อืม
มุมพี่เอิญล่ะ
ประมาณนี้ ผมผมผมเห็นมาเห็นมานักต่อนัก
อืม
เห็นมานักต่อนักการปะทะในเรือนจำการทำร้ายร่างกายอยู่ที่ว่าจะเป็นข่าวหรือไม่เป็นข่าวแค่นั้นเองผมเห็นมาเยอะผมเห็นไว้บ้างว่าไม่ไม่ต้องถึงขั้นผลประโยชน์ไม่ต้องถึงขั้นขาใหญ่อะไรนะคุณเห็นถึงขนาดว่าแค่เดินเหยียบขากันมันก็ใส่กันแล้ว
อืม
เดินเดินเหยียบขากันไม่ขอโทษก็จ้วงกันแล้วเห็นถึงขนาดนั้นในยุคที่มันเถื่อนๆมากๆอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเขาไม่นำเสนอแค่นั้นเอง
อ่ะงั้นผมถามต่อระบบพ่อบ้านหรือระบบแก๊งในคุกเนี่ยสามารถแก้ไขได้ไหมในมุมมองพี่เอิญก่อน
ในยุคนี้ ไม่มีทาง <laughs> มัน มันระบบนี้มันเป็น มันอยู่คู่คุกมานานแล้ว
อืม
ระบบบ้านระบบบางระบบแก๊งนี่แหละแต่เพียงแต่ว่าข้างในเขาเรียกว่าบ้าน
อืม
อย่างอย่างวาทิตบ้านบ้านอยู่ชลบุรี อำเภอไหน
บ้านบึงครับ
อ่ะเข้าไปบ้านบึงก็ต้องรับถูกไหมมันจะเขาอ่าคนมันต้องอยู่เป็นกลุ่มอยู่แล้ว มันเป็นอ่าสัญชาตญาณคนอยู่แล้วเขาต้องอยู่เป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นเหล่าเป็นคณะอยู่แล้วมันจะไม่แตกแถวอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่สันโดษก็มีชอบอยู่คนเดียวก็มีก็เป๋อป่องไปอะไรไปก็มีแต่ส่วนใหญ่เขาจะอยู่กันเป็นบางเป็นบ้านอยู่แล้ว
อืมแล้วพี่อาทิตย์มีความคิดเห็นยังไงแก้ได้ไหม
สำหรับผมเอ่อพ่อบ้านคงคงคงแก้ไขไม่ได้แต่เอาความรุนแรงออกไปมันทำได้
เช่น
ก็ทุกวันนี้เขาก็ทำแล้วไงคือความรุนแรงมันก็น้อยลง
อืมมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะ
คือมันอยู่ที่มันอยู่ที่เจ้าหน้าที่
อืม
มันอยู่ที่เจ้าหน้าที่ข้างใน ข้างในคือเจ้าหน้าที่มันเป็นใหญ่สุด
อืม
อยู่ที่เจ้าหน้าที่อย่างเดียวเลย
ต้องเป็นใหญ่สุดให้ได้อะ
อืมใหญ่แล้วต้องต้องใหญ่
อืม
คือใหญ่ให้จริงไงพูดง่ายๆ
ต้องเอา
ต้องเอาให้
เอาให้
ให้อยู่ต้อง
อยู่
อยู่
เอาให้อยู่มากกว่า
แต่ทุกวันนี้ผมว่าเขาเอาอยู่นะ
อ่าเอาอยู่ยุควันนี้ถือว่าเอาอยู่
ในระดับหนึ่ง
ถือว่า
ระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่ง
เนี่ยถือว่าอยู่
คือดีกว่าสมัยก่อนเยอะ
นิ่งแล้ว
อืม
ใช่
ผมถือไอไอ
แต่ที่สมัยก่อนเนี่ยขอขั้นนิดนึงสมัยก่อนเนี่ยที่ที่ไม่เห็นในในในทีวีเพราะว่ากล้องมันน้อยเมื่อก่อนเนี่ยเอ่อเวียดเอ่อเขาเรียกอะไรเทคโนโลยีมันยังเข้า
อืม
อืม
ไม่ถึง
ฟูจิโกะไม่มี
เออนั่นแหละ <laughs> คนคนก็เลยไม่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 ค่อยเห็นกันแต่สมัยเนี้ยเหมือนมีข่าวล่าสุดเนี่ยเห็นไหมเขามีภาพออกมาเลยเนี่ยมัน
อืม
อืม
ปฏิเสธไม่ได้
อืม
มันปฏิเสธไม่ได้มันมีมานานเมื่อก่อนมีเยอะเยอะกว่านี้
อืมนี่ก็ต้องแก้ไขกันไป
มี
นะครับ
อะไรอาศาสตราวุธเนี่ยผมจะบอกให้อะไรก็เป็นได้
อืม
ไม่ต้องไปงงหรอกว่าทำไมมีเหล็กทำไมมีของแหลมทำไมมีของมีคมอะไรก็ได้
อืมใช่
ไอ
ปลากระป๋องยังมาได้เลยซื้อปลากระป๋องมาเนี่ยมันยังทุบกันด้วยปลากระป๋องเลยเขายังไม่
ปลากระป๋อง <laughs>
ใช่
เคยเจอไงเดี๋ยวเจอเฮ้ยโดนอะไรวะเฮ้ยผมโดนนี่
ใช่
ไอประกาศดอง
อืม
<laughs> หัวแตกเลย
อ่าใช่ใช่
ปลากระป๋องช้อน
ช้อนอย่างเงี้ยช้อนกินข้าว
เออ มัน
อืม
อย่างเงี้ย
ได้หมด
ได้อะไรมันก็เป็นอาวุธได้หมดแหละแปรงสีฟัน
อืม
ถ้าคนหนึ่งต่อหนึ่งมันอาจจะไม่ถึงกับชีวิตแต่ว่า
ได้หมด อืม
แต่ถ้าคนมันเลือกที่จะทำแล้วมึงมึงเอาไม่อยู่กูเข้ากูเข้ากูเข้าสะง่องหมด
อืม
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 สะง่องหมดนะ
คนไม่ได้เตรียมตัวยังไงก็แพ้ทางคนที่เขาจ้องอยู่แล้วคน
อืม ใช่
คนคน แพ้ทางอ่ะ
แต่ผมชอบนะมุมมุมวันนี้ที่ราชทัณฑ์เนี่ย หรือมีภาพหลุดของการทะเลาะวิวาทแบบนี้ออกมาเนี่ยในมุมดีมันมี คือบางทีคนเนี่ยไม่รู้ไง
อืม
คนส่วนใหญ่ฟังแต่เราเล่าบางทีเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
คิด
เอาให้เห็นเลย
อืม
แล้วก็อยากเข้าไป
จะได้ไม่ต้องเข้าไป
เออจะได้เกิดอย่างน้อยก็อาจจะมีคนบางคนอาจจะรู้สึกกลัวแบบคนที่แบบอยู่ในวิถีบาปแต่อยากจะมาวิถีดี
อืม
เผื่อเห็นแล้วจะรู้สึกคิดได้
ได้
อ่าถ้าคนไหนอยากจะเข้าไปเท่ก็เชิญ
แต่มันจะมีตัวที่กำลังห้าวเนี่ยก็เรียกเด็กเพิ่งขึ้น
เอออยากจะ เออ
ก็มีตัวที่กำลังห้าวเลยแบบเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะ
ก็นี่แหละ
ถ้าถ้ากูก็ถ้ากูอยู่แล้วไม่เป็นอย่างนี้หรอก
นี่
อะไรประมาณนี้มันจะมีนะเหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนเหมือนอารมณ์พวกเราอะ
ก็นี่แหละ ก็นี่แหละ ก็นี่แหละคุกเขาสร้างมาเพื่อคนเหล่านี้แหละ
นั่นตามนั้นแหละ
ถ้าไม่มีคนเหล่านี้คุกก็คงจะเจ๊งอ่ะ
ไอ้พักหลังนี่พักหลังนึกว่าสร้างมาเพราะเซเลบ ถ้าถ้าถ้าก็ทำอย่างนั้นจริงๆเราต้องประคองตัวอย่าให้ดังกว่านี้
เอาละมาเข้าสู่นี่เลยนี่ก็คือพี่วาทิตนะครับคือเข้าเรือนจำทั้งหมดสามครั้งเป็นอดีตโทษเหมือนกันนะแต่วันนี้
ขับเสพใช่ไหม
ขับเสพ
อ๋อ
ครับเสพ
ขับไปด้วยเสพไปด้วย
ยังคาใจอยู่แต่ขับเสพขับแล้วเสพไปด้วย
ขับ ขับไปด้วยเสพไปด้วย
แล้ววันนี้เนี่ยฮะพอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยออกมานานแล้วหลักกี่ปีนะพี่
ห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปีแล้ว ตัดสินใจมาเป็นอินฟู
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามไอ้วาก่อนเอ๊ะประมาณกี่ปีประมาณหกเจ็ดปีใช่ไหมออก
พี่วากี่ปีแล้ว
ประมาณหกเจ็ดปีแต่เลิกยานี่ประมาณห้าหกปีเอาประมาณนี้สูสีสูสีสูสี
อ่าประมาณนี้พี่วาบอกครับประมาณห้าหกปีก็ประมาณนี้ออกมาเสร็จแล้วดูนะฮะก็มาเป็นอินฟู มาคิดทำคอนเทนต์ทุกอย่างเองหมดกว่าจะมาขึ้นมามีชื่อเสียงแบบนี้ตอนแรกๆเนี่ยยากไหมเหนื่อยไหม มีใครช่วยไหม
เออก็ก็ทำอยู่ตอนก็ทำงูปลาปลาไปปีนึงอ่ะ งูปลาปลาไปปีหนึ่งแล้วก็ไปไลฟ์สดอยู่ใน TikTok
อืม
พักหนึ่งก็
มีคนดูเยอะไหม TikTok
ก็เป็นพัน
อืม
แต่ไลฟ์ทุกวัน
อืม
ไลฟ์ทุกวันตอนเช้าประมาณ
อืม
ห้าหกโมงถึงถึงเก้าโมงอะ
อืม
ทุกวันตอนเช้า
แฟนคลับห้าหกโมงเช้านี่ใครจะมาดูพี่วะเนี่ย
ก็ก็มีมี
พวกไม่หลับไม่นอนนะ
เน้นเน้นพูดเรื่องอะไร
เน้น
ตอนไลฟ์สดพูดเรื่องอะไร
ก็
ผมเนี่ยพูดไม่เก่งนะแนะนำผมหน่อยผมพูดไม่ค่อยเก่ง
ไม่เชื่อ พูดเรื่องอะไรก็พูดเรื่องเอ่อ เอ่อกระแทกแดกดันสังคมบ้างคือคือคือผมจะเน้นไปทาง
เสียดสี
อ่าใช่แล้วก็กวนส้นตีนเป็นหลัก
อืม
อ๋อเราคือ character เราคือในกวนส้นตีน
ประมาณนี้ ใช่แต่คนดีๆเราก็จะไม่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 ไปกวนเขานะ
เอาจริงแสดงว่าที่ผมกับเอิญโดนนี่คือผมสองคนกูส้นตีนพี่ใช่ไหม
ไอ้กวน
แล้วแต่
คือไอ้ ไอ้กวนส้นตีนเนี่ย
พูดเองนะ
ไอ้กวนส้นตีนเนี่ยตกลงมันคือ character หรือมันเป็นเป็นเป็นเราจริงๆมันคือตัวเราจริงๆเนี่ยผมสับสนไปหมดแล้วเนี่ย
คือผมคือผมต้องถามว่าคนที่คุยกับผมแล้วก็ต้องถามต้องถาม เอฟ ซี ของหลังแล้วก็ของผมแล้วก็ของเอิญว่าผมพูดอย่างนี้สนุกไหม
อ๋อเหรอ
เออถ้าไม่ถ้าไม่สนุก เดี๋ยวก็เปลี่ยนก็ได้วะ
อ๋อ
เสร็จแล้วพอมาทำเป็น influ เนี่ยถ่ายคลิปคนเดียวแบบเนี้ยกว่าจะขึ้นมาแบบเนี้ยจนคนยอมรับแบบเนี้ย นานไหม
ก็เป็นปีประมาณปีหนึ่งอะ
อืม
ทีแรกขายเนี่ยขายมะยงชิด <laughs> ขายมะยงชิดใน TikTok แต่นี่เราไม่รู้ใน TikTok เขาห้ามขายผลไม้
มาด้วยความไม่รู้
แต่เรา แต่เราก็ล่อวันนึงเกือบตันเหมือนกันนะเอาไปขายกว่า TikTok จะรู้อ่ะ
อ๋อ
เออ
เออนั่นแหละโดนปิดช่องไปแล้วก็แล้วก็ไปเปิดช่องใหม่
อืม
ไปเปิดช่องเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรวะหรือเป็นเพราะไอ้นั่นเป็นเพราะไอ้นี่เฮ้ยพวกกูด่าเขาเยอะหรืออะไรยังไงวะคือไม่ไม่ได้โทษการกระทำของตัวเองเท่าไหร่ตอนนั้น <laughs> อ๋อเรามารู้ทีหลังอ๋อเราไปปักตะกร้าแล้วเขาไม่ให้ขายผลไม้
อ๋อห้ามอ๋อ
อ๋อ
อืม
ก็เลยแล้วกลับไปขายอะไร
ก็ ยังหาไม่ได้ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอหลังกับเอิญไปเนี่ยผมก็จะเริ่มไปวางแล้ว
ไปวางเนี่ยไปวางนั่นคืออะไรไปวางอะไร
อืม
เอาไม่วางไม่ได้เดี๋ยวไม่มีเงินส่งหลังพระนคร
สรุปว่าเนี่ยคือเริ่มต้นเนี่ยดังมาจาก TikTok ก่อน
ใช่
แล้วก็ค่อยมากระโดดมาเล่นเพจ
ใช่
YouTube มีไหม
มี
มีเล่นเล่นประจำไหมหรือยังเริ่มประจำแล้วผมมีทั้งสามช่องทางเลย
ประจำ ใช่
แล้วถ้าเกิดมีคนสนใจอยากจะติดต่อพี่วาทิตมาช่วยรีวิวเครื่องดื่มกระสู้สบู่หรือคอนเฟกที่กินแล้วติดคอของ
อ่าเนี่ย
แอล โอ รสอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
รับไหม
อ๋อรับครับ
อ่ะถ้ารับเนี่ยมีเบอร์ไหมเผื่อเขาจะติดต่อมาต้องติดต่อมาทางไหน
อ๋อเบอร์เบอร์เบอร์ต้องถามต้องถาม
งั้นเดี๋ยวเอาเบอร์ให้ผมแล้วกันเผื่อใส่ไว้เผื่อจะมีคนแบบโทรมาพี่วาทิตช่วยรีวิวเสื้อหน่อยสนนราคากี่บาทร้อยห้าสิบบาทสองร้อยสามร้อยก็ว่าไป
ได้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 แต่แต่แต่
ถูกไปไหม สองสามร้อยนี่มันถูกไหม
ทำไมไม่ให้รีวิวฟรีเลย แล้วทำอย่างนี้กับเรานะ
ว่า ช่วยพี่เราพี่พี่วาทิตครับช่วยรีวิวหน่อยส้มระแวงแดงระวังเขียวง่วงม่วงซึมอะไรพวกเนี้ยช่วยเรา
โอ้ย
อ่ะมันอาจจะมีคน <laughs> มันอาจจะมีคนคนรีวิว
ผมยังท่องไม่ได้ขนาดนี้เลยจริงๆนะ ผม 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 ผมรู้แต่อันหนึ่งเป็นหนึ่งเม็ด
เออ
สิบเม็ดเป็นหนึ่งแถว สองร้อยเม็ดเป็นหนึ่งถุง สิบถุงเป็นหนึ่งมัด
เออ
สามมัดเป็นหนึ่งบล็อกหนึ่งล็อตเป็นหนึ่งล้าน
เอาละท่านผู้ชมครับใครสนใจอยากจะให้พี่วาทิตเนี่ยช่วยรีวิวสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะก็ลองติดต่อมาที่เพจของพี่วาทิตเดี๋ยวผมจะทำเพจแปะไว้ให้นะครับก็มาสนนราคาพูดคุยกันสนับสนุนซึ่งกันและกันนะวันนี้พี่วาทิตก็เป็นคนที่น่ารักมาก สุดท้ายอยากจะบอกอะไรพี่เอิร์ธ
ก็ก็ให้เผาๆเรื่องภาษาในคุกก็รู้ปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย
ผมก็พยายามเผาแล้วอ่ะเขาก็ search เข้ามาเขาก็กดดันให้ผมพูดจาภาษาพวกเนี้ย
อ๋อ
แล้วผมเป็นคนไม่ค่อยพูดด้วยเขาก็ให้พูดอยู่นั่นน่ะผม
ใช่ทุกวันนี้ผมก็จะคุยกับไอ้วาไม่ค่อยรู้เรื่องคุยกับแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว จริงๆมีบ่อเซียงกังแล้วบ่อมีไกด์เข้ามาด้วยตอนนี้ ผมต้องไปถามป้าเนี่ยป้าบ่อเซียงกังไว้ว่าอะไร ป้าบอกอ๋อมันเขาบอกไม่เป็นไรแล้วบอกมีไกด์เขาบอกมึงไม่มีน้ำยา
ก่อนจะจบรายการเนี่ยผมอยากพี่เอิญเนี่ยสูหลิงซีเลงใส่ พี่วาทิตหน่อยก่อนจบ
ชิบหายแล้วเอาไงเนี่ย
วาทิต
ครับ
อย่าซีเลงเข้าใจว่า
จ้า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 
อย่าสูหลิงเข้าใจว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วพี่ไม่ไหวพี่สะง่องแล้วว่าว่าไอพี่ไม่ไหวพี่สะง่องไปแล้วเนี่ย
ใครเจอวาทิตสงองหมดเลย
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ไม่ไหวเว้ย
โอเค
ลืมไดอะล็อกเว้ย
ท่านผู้ชมครับขอบคุณมากๆนะกับรายการ <laughs> ลืมมึนเลย ฟังเพลินๆกับพี่เอิญวัดใหญ่หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ทุกคนจะสนุกและเพลิดเพลินกับพี่วาทิตเดี๋ยวมีโอกาสเราสองสองคนจะกลับมาพี่วาทิตใหม่อ่ะเราสองคนขอสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสัวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณคร บ